เพื่อนๆ Hello everyone today I come very high up to the mountain. This is very nice weather today. Have a lot of sunshine. It is a very high, like a two thousand meter ใช่ไหมคะ two thousand meter. <laughs> This is very nice ค่ะทุกคน มาเล่นหิมะจ้าพี่น้องค่ะ มาเบิ่งหิมะ อันนี้ท้องเขาสูงประมาณ สองพัน เมตรค่ะทุกคนค่ะ งามหลาย บ๊ายบาย จุ๊บๆวันนี้มาเที่ยวอันเทิงเทิงเทิงภูเขาค่ะทุกคนค่ะ งามงามวันนี้เอ่อพระอาทิตย์สวยงามมาก ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ สี่องศาเองนะคะ แต่อยู่บนยอดเขาแล้วมัน โอ้ยหิมะงามหลายพี่น้อง แตกต่างจากเมืองไทยอยู่ไก่ไก่อยู่นี่กับงามอยู่ มาค่ะมาเบิ่งหิมะงามหลาย ที่นี่อยู่ที่อะไรนะ อ่าเซาท์มอริสใช่ไหมคะเซาท์มอริสนะคะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้คือแม่น้ำนะคะ นี่คือแม่น้ำที่แข็งไปแล้ว แต่ตรงนั้นเป็นแม่น้ำที่ยังไม่ได้แข็งนะ ตรงนั้นยังเดินไม่ได้ แต่ตรงนี้ที่เดินนี่คือเป็นแม่น้ำนะคะ ตรงนี้ วันนี้มาเที่ยวข้างนอกค่ะ สวยงามมาก so beautiful ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าสวยงามนะคะทุกคนค่ะ รอบๆนี่คือเป็น ski area นะคะ ทุกคนจะมาเล่นสกีที่นี่ นี่คือแถวนี้จะเป็นแถวที่แบบว่าพวกดาราฮอลลีวูด พวกแบบว่าดาราดังๆ เขามาซื้อบ้าน แถวนี้แล้วเขาจะมาเล่นสกีตอนหน้าหนาวกันนะคะ ดิฉันก็ได้มายืนอยู่ตรงนี้แต่ไม่ได้มีบ้านที่นี่นะคะ เพราะแพงมาก Every house here is so expensive. It's very like เอ่ออะไรนะ luxury beautiful สวย Switzerland สวัสดีค่ะ